เราไม่กล้ากดเข้ามาเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เลยที่แบบ เราไม่รู้ว่าเป็นใครเฮ้ยทุกคนตอนแรก เป็นคนตาแต่รู้สึกว่าข้างนี้มันแปลกแต่ข้างนี้สวย สวยกว่าข้างนี้ เป็นโบนัสใครไม่รู้อ่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ไปด่าเขาไม่เป็นไร หิวข้าวอ่ะ ทุกคนเราเดี๋ยวเราจะรอเพื่อนเรามานะคะ เพื่อนเราอาจจะมาหา เพื่อนอาจจะพาไปกิน ข้าว ไม่เลยจ้า โอ้ยหิวอ่ะ ต้องเอา iPad ไปชาร์จแบตแล้วเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ ขอชาร์จแบตก่อน ไปห้องไม่ได้ไปเลยจ้า ไม่หนูเพิ่งกลับมาเอง ทำไมลืมของเหรอ เธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหนเธอจะ เธอกลับบ้านหรือยังตอนนี้ หรือว่าเธอยังอยู่รังสิต ชุบ ขอ เจ็บใส่ซับแบตก่อนนะคะทุกคน แบตหมดเพิ่งตื่นนายบอกจะไม่นอน <laughs> นายบอกไม่นอน กลายเป็นว่าเพิ่งตื่น โอ้ยฉันแบตไม่เข้า โอเคชาร์จได้แล้ว ว้าย ก็ไปพรุ่งนี้ดิวันนี้ก็อดไปปะ กี่โมงแล้ววะทุ่ม ทุ่มสี่แปด นิติเลิกกี่โมง ฉันว่าฉันน่าจะไปพรุ่งนี้นะห้องพี่เจนเพราะว่า เผื่อของมาส่ง หนึ่งทุ่มสี่สิบแปดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเป็นงั้นไปว่าขอบคุณที่กดติดตามค่ะทุกคนฝากไปกดใจแล้วก็เมนคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ repost ด้วย repost คลิปใหม่ แล้วถ้ามันไปวันนี้เป็นไรปะ ไม่ฉันว่าเธอต้องโทรหานิติแล้วแหละถ้าแบบเนี้ย ถ้าต้องใช้ของจริง อยากมีที่ตั้งโทรศัพท์เลยอะตั้งนี่ไม่ได้อะ เมื่อไหร่พี่นัตตี้จะเข้ามาดูเนี่ย แล้วชอบพี่นัตตี้ชอบไปไลฟ์ดึกๆมาก เพราะพี่นัตตี้นอนดึกพอไลฟ์ตอนนี้พี่นัตตี้ไม่เข้ามาดู ไม่มันวาง iPad ไม่ได้เพราะว่ามันชาร์จแบตอยู่อะทำไงดีอะ วางไม่ได้จริงด้วย iPad อยู่ โอ้ยตก เดี๋ยวอันนี้มาดิ สวัสดีอร่อยนะคะ ก็ไม่ได้ดิ ก็ต้องจับไว้แบบนี้นะคะทุกคน โอ้ยหิว หิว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  มีผู้คอมเมนต์บอกอุ่นมาเลยว่าจะมาจริงหรือไม่มาจริง ถ้าไม่มาจริงอุ่นจะได้ไม่ต้องรอเปิดไปไปกินข้าวมันไก่ อยู่ข้าวนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเลย ว่าจะปล่อย ทุกคนว่าจะปล่อยผ้าแต่ว่ายังไม่ได้ซักผ้าเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยซักแล้วค่อยเอามาปล่อยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ด้วย แล้วก็มี แขนยาว น่ารักมาก เป็นโบนะ ตรงกระดุมมาเป็นโบ น่ารักสวย เกลียดอะเกลียดซักผ้า เดี๋ยวรอซักก่อนเอามาปล่อย แต่ว่าตอนนั้นปล่อยตุ๊กตาไป สามตัว ว่าเอาตุ๊กตามาปล่อยอีกดี แต่ว่า คือตัวพวกนี้อยากเก็บเอาไว้แล้วอะน่ารัก เฮ้ย โทรศัพท์ร่วง เอาจับดีๆแล้วกันตอนที่มันจะร่วงไปมากกว่านี้ อุ้ยหนาวว่ะตรงนี้ สวยนะคนสวยขอบคุณค่ะ ทุกคน หนูว่าจะไปหาอะไรกินแล้ว หิวอ่ะ พี่นัตตี้ก็ไม่มาดูเพราะว่าพี่นัตตี้ชอบมาดูตอน ดึกดึก เอ้ยขอบคุณค่ะกดติดตาม ขอบคุณค่ะ ต้องขอด้วยเหรอเนี่ย ไปดูมาไลฟ์ใหม่ดีกว่าตอนดึกๆเพราะว่าพี่นัตตี้ไม่มาดูนะคะ วิทำไมมัน นี่เต็มอะ คือหัวเถิกมากเลยมึงเนี่ยหัวเถิกสุดๆอะ หัวเถิกมาก นี่ทุกคนก็ส่งใจส้มให้หนูคนละดวง เราจะได้มีตังค์ไปกินตีน้อย กับเพื่อน แต่เพื่อนไม่รู้มาจริงหรือเปล่าเออ พี่โกหกมากแม่ คือจะเล่าให้ฟังนะแม่นะ คือ ถามเพื่อนว่า เออมามามานี่เมื่อไหร่จะแบบว่าเพื่อนกลับบ้านเราจะมาเมื่อไหร่ เพื่อนบอกว่าโอ้ยกลับมาปีหน้าเลย ไม่ได้กลับมาแล้ว สรุปวันนี้โทรไปหา อยู่นี่อยู่ที่ห้องมาเมื่อคืนคือโกหกทำไม ขี้โกหกมากเพื่อนคนนี้ โกหกทำไมแม่งงไปหมด บอกคือตอนแรกบอกเพื่อนอีกคนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บอกฉันอีกอย่างหนึ่งเออนะแม่นะเป็นงี้ฉันเลย โทรไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่ง โป๊แตก โป๊แตกนะแม่นะ โป๊แตกเวอร์แล้วแบบ เออเอ้ยขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดกำลังใจนะคะ ตลกมากอันเนี้ยคือตลกมากแล้วคือแบบ บอกถามวันนั้นเลยแล้วก็ทักไปคุยกับเพื่อนอีกคนว่าแบบเออเนี่ยนู่นนี่นั่นนะเพราะเดี๋ยวเพื่อนลงมาเนี่ยนะแล้วเพื่อนก็บอกเอ้าไหนบอกกลับวันนี้ เฮ้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ บอกฉันว่ากลับปีหน้าเออเป็นไงล่ะแม่ปีหน้า วันนี้ก็อยู่นี่แล้วไง มาปีนงปีหน้า เออนะแม่นะเลิศๆเลยแหละเพื่อนขี้โกหกขนาดเนี้ย ต้องคบไปนะ เออเป็นสีสันชีวิตเรื่องให้เราเซอร์ไพรส์ไงเพื่อนชอบเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ทำไม หยุดเซอร์ไพรส์ได้แล้ว เออวันนั้น สั่งอาหารบอกอะไรนะเออมึงเดี๋ยวกูสั่งอาหารไปลงห้องมึงนะ เออก็บอกเออเออเออสั่งมา แบบ สั่งของมาลงห้องนี่ก็แบบเออไม่ได้ตั้งใจอะไรพอบอกว่าให้ลงไปเอาของฉันก็เจอมันนั่นแหละอยู่หน้าประตูสรุปสั่งตัวเองมา สั่งตัวเองมาลงห้องฉันเอองงไปเลย เลิศอะมุกนี้เลิศที่สุดเลยอะชอบอะ I love อะ โอเคมากเลย